ฮ่าฮ่า ตามพี่มาเร็ว
รอหนูด้วยจี
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่
รอด้วยรอด้วย
มาเล่นสไลเดอร์กัน ว้าว เฮ้ย
อาสนุกนะ
โอ้ย มานี่พี่ว่าเล่นอย่างนี้ทุกวันน่าเบื่อจะตายอ่ะ
ทำไมอ่ะมานี้สนุกออก
ตามพี่ไปเล่นตรงอื่นดีกว่าไป
ทำไมจะไปไหนหรอ
เขาว่าในเมืองตรงแถวแถวแถบท่อระบายน้ำอ่ะ มันมีผีด้วยนะ
พี่จอร์จจะไปไหนอ่ะ
อืม พี่ว่าพี่อยากจะไปดูผีอ่ะ
ดูผี
เออ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือโกหกไปไปไป
มานี้ไม่อยากไปอ่ะ
อืม ไปด้วยกันหน่อยนะ อ้าว สถานีตำรวจนี่นะ
พี่จอร์จรอมานี้ด้วย
เอ้ย ได้พักแป๊บนึงค่อยดีหน่อยนะพี่ฝน
แหมอร่อยใหญ่เลยนะแล้วไหนของพี่ฝนเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย
พี่ฝนสั่งอะไรไปอ่ะ
นี่ไงสั่งเหมือนกันมาแล้ว
อ๋อ เอ้ยค่อยดีหน่อย
อร่อย
ฮ่า
วันนี้อากาศค่อนข้างหนาวเหมือนกันนะ ได้กินอะไรร้อนๆค่อยยังชั่วหน่อย
อืม อืม ใช่ละ พี่เอกได้พักอย่างนี้ค่อยดีหน่อย โอ้โห เมื่อยไปหมดเลยวันนี้เอาจักรยานมาด้วย
เอาจักรยานมาทำไมอ่ะทำไมไม่ใช้มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ๋อ พี่เอกอยากออกกำลังกายก็เลยเอาจักรยานมา
วันนี้พี่ฝนออกเวรแล้วแล้วพี่เอกยังอยู่ในเวรใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ เอาไว้เดี๋ยวกลางคืนเจอกันนะ เดี๋ยวพี่เอกไปก่อน
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอกินตรงนี้ก่อนนะ
ได้ได้ได้ กลางคืนเดี๋ยวพาไปเที่ยว อืม บรรยากาศดีชะมัดเลยได้ปั่นจักรยานในเมืองแบบนี้ เดี๋ยวไปที่สถานีตำรวจก่อนดีกว่า เฮ้ย แวะพักแป๊บหนึ่งหัวหน้าคงไม่ว่าอะไรหรอกนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย โห อย่างนี้ก็สบายนะสิ อ้าว ตรงนั้นอะไรน่ะ หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ รอแร่รอแร่ เฮ้ยชะมัดเลย คุณตำรวจ เฮ้ยเฮ้ย
พี่จอร์จ
ดูสิ ปั่นจักรยานอย่างนั้นได้ยังไง
ทำอะไรไปหัวเราะเขาทำไม
<laughs> ก็ดูดิ ตำรวจคนนี้เฮ้ยเฮ้ย ปั่นจักรยานมาทำงานด้วยแหละ
แล้วไปว่าเขาทำไมอะเขาเป็นตำรวจนะ
ก็มันไม่เท่นะสิ อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ย ไอ้เจ้าหมอนี่ อยู่ดีๆมาล้อเลียนเราทำไมเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ย ไอ้เจ้าหนู นี่ อยู่ดีๆมาล้อเลียนฉันทำไม ฉันเนี่ยกำลังตรวจตาอยู่นะ แหม อุตส่าห์ทำความดีแท้ๆ ก็นายมันเหยนี่นะ เร็วมาช่วยกันล้อเร็วมานี่
พี่จอร์จ
ดูสิตำรวจเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจโจรว้าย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 
พูดอย่างนี้เดี๋ยวบอกแม่นะ
เฮ้ย นิดหน่อยเองนะ ก็ตำรวจไม่ดีนี่นะ
ถ้าทำแบบนี้แล้วก็หนูจะไม่เล่นด้วยแล้วนะ
แน่แน่แน่ เอาโถเอ้ย มานี พี่ก็ล้อเล่นเขาไปอย่างนั้นแหละ ดูหน้าเขาดิตลกจะตายขี่จักรยานด้วย
เออ เออเออหนูหนูขอโทษด้วยนะคะขอขอโทษแทนพี่ของหนูด้วยนะคะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
พี่จอร์จ
อะไรอ่ะ
หนูจะฟ้องแม่
มาช่วยกันล้อเร็ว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 
ไม่เอาหรอกทำแบบนี้ไม่ดีเลยแม่ไม่เคยบอกไม่ให้ทำแบบนี้นะ
อ่ะงั้นไปก็ได้ โอ้ นี่นี่นี่รีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนแล้วเข้าไปแล้วจะน่ากลัว เฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ดูดิครับหัวหน้า ผมอุตส่าห์ใช้จักรยานเนี่ยลดมลภาวะและสิ่งแวดล้อมแล้วแท้ๆอีกอย่างหนึ่งเวลาปั่นไปอ่ะจะได้ไม่ชนเด็กด้วยถ้าเอารถมอไซค์ออกไปมันเร็วอ่ะ
เออฉันก็เข้าใจนายแหละนะแต่ว่าพวกเราเป็นตำรวจยังไงก็ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนเด็กมันล้อเล่นแค่นี้อย่าไปคิดมากเลยนะ
อืม ผมก็ใจเย็นสุดแล้วแต่ว่าเด็กมาบูลลี่อย่างนี้มันก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ
อืมเขาเป็นเด็กไปตรวจตารอบๆเมืองไป
เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยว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  <chuckles>
ว่าแล้วเชียวพูดไม่ทันขาดคำ
เออ นี่ถ้าเป็นรถเครื่องเนี่ยป่านนี้ลอยไปไหนแล้ว อ่ะ ไปดูในเมืองดีกว่า วันนี้จะเป็นยังไงมั่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนอันตรายแท้ เฮ้ย อุตส่าห์อารมณ์ดีแต่เช้าแท้ๆ ดันมาเจอเจ้าเด็กสองคนนี่ ดีนะ น้องสาวเขาน่ารักดี ยังรู้เรื่องรู้ราวมั่ง เฮ้ย เดี๋ยวเย็นนี้ออกเวรก็พาพี่ฝนไปเที่ยวได้แล้ว อืม ไป พร้อมยังพี่ฝน
พร้อมตั้งนานแล้วเนี่ยนั่งคอยนานแล้วพี่เอกว่าแต่เดี๋ยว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 ปุ๊กปิ๊กกับโบจะไม่ทะเลาะกันใช่หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่หรอก ตอนนี้พี่เอกให้อาหารโบ้เรียบร้อยแล้ว
เออเออนึกว่าจะไม่ได้ให้อาหารสักอีก
อืม ไม่ได้ไปมาตั้งนานแล้วนะ ขอโทษทีที่ต้องพามาเที่ยวกลางคืนน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่ ก็บรรยากาศดีไปอีกแบบนะพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่ดูท้องฟ้าก็แบบไม่ค่อยมีเมฆบดบังเลยนะดวงดาวเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม ไป เราไปเดินเที่ยวกันดีกว่า เฮ้ย สวนสวยดีมากเลยนะ เขาจัดไฟแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ดูบรรยากาศดีโรแมนติกมากเลยว่าแต่เอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรบางอย่างตังหงิดตังหงิดอะ
หรอ พี่เอกไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย รู้สึกแค่อยากจะผ่อนคลายแบบนี้บ้างอะ
แต่แบบว่าพี่ฝนรู้สึกอืมคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
นี่นี่นี่มาดูตรงนี้ดิ
อะไรหรอ
นี่ไงสวยมากเลยเนี่ย เป็นม่านน้ำตกสวยเลยเห็นเปล่า
โอ้สวยจริงๆด้วย
โอ้โห ดูไฟตรงนี้สิพี่ฝน
อืมเขาจัดสวนสวยดีนะ
อืม เฮ้ย
อะไรเฮ้อทำไม
อืมก็สนุกดีอยู่หรอกแต่พี่เอกนึกถึงเรื่องเมื่อกลางวันแล้วรู้สึกแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
เรื่องอะไรหรอ
ไม่ค่อยจะมีไฟทำงานเลยพอดีมีเด็กมาล้อพี่เอกอ่ะ มี
อะไรอ่ะ
ก็พี่เอกขี่จักรยานไปนะสิแล้วเด็กเขาก็มาล้อพี่เอกแต่งตัวเฮยอ่ะ
เอ้าก็ชุดตำรวจเป็นแบบนั้นนี่นา
อืมมันเป็นชุดยูนิฟอร์มแต่ว่ามีจักรยานแล้วเด็กบอกว่าเหมือนบ้านยากจนอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาน่าอย่าไปคิดมากเลยถ้าเป็นเด็กแล้วก็นะ
เฮ้ย ก็ไม่อยากจะคิดมากหรอกแต่ว่านะมันก็ต้องมีนิดนึงอ่ะถ้าเจ้าเด็กนี่มันรู้จักกาลเทศะแล้วก็ไม่มาล้อเลียนคนอื่นอย่างนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีก็จะดีหรอกนะ
อืมเอาน่าเอาน่าเดี๋ยวโตไปเขาก็เข้าใจเองหรอมั้ง
อืมพี่เอกก็หวังแต่ว่าถ้าโตไปแล้วน้องเขาจะเข้าใจเรื่องนี้อะนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะไปกลับบ้านกันดีกว่าดึกมากแล้วล่ะพี่ฝน
อืมก็ดีเหมือนกันรู้สึกง่วงเหมือนกันแล้วก็หิวด้วย
เฮ้ยใครโทรมาฮัลโหล ฮะ ฮะ ฮะอะไรเนี่ยฮะ อ๋อครับครับหัวหน้า เฮ้ยพี่ฝนแย่แล้วมีแจ้งเหตุว่ามีเด็กสองคนน่ะวิ่งเข้าไปในท่อระบายน้ำกลางเมืองแล้วก็ติดอยู่ข้างในออกไม่ได้
ฮะเมื่อกี้อะไรโตๆเนี่ยนะ
เออไม่รู้เหมือนกันเรารีบไปดูกันดีกว่าพี่เอกขอโทษนะอาจจะไม่ได้กลับบ้านเร็วๆนะตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปช่วยเด็กๆก่อนดีกว่า
เออมันเป็นหน้าที่ของตำรวจอย่างเราด้วยรีบไปเร็ว
ว่าแต่เข้าไปทำอะไรในท่อระบายน้ำกันนะ
นั่นน่ะสิมาถึงแล้วจอดก่อน หัวหน้าครับเป็นยังไงมั่ง
ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวนายเข้าไปข้างใน เดี๋ยวฉันจะเรียกกำลังเสริม
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะรีบไปสำรวจข้างในครับ อยู่ไหนกันนะเจ้าหนูอ้าวอยู่นี่เอง เป็นยังไงมั่งเออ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 พวกผมขอโทษพวกผมอยากออกไปจากตรงนี้ผมกลัว
หนูกลัว
เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก่อนนะเฮ้ย นี่เจ้ากระดูก โอ้ยโอ้โหมันบังอาจ บังอาจมากนี่แน่ จับเด็กมางั้นเหรอนี่เจ้ากระดูก
เจ้าตัวนี้เดี๋ยวหนูจะช่วยเอง
อย่าอย่าเข้ามา
อย่าทำพี่เขานะ
อย่าเข้ามาหนูหลบออกไปหลบออกไปเดี๋ยวพี่จะจัดการเองนี่
อย่าทำพี่ เดี๋ยวหนูช่วย
นี่อือหือ อือหือ
อันนี้นะ
เฮ้ย
นี่นะ
นี่แน่
เจ้ากระดูก
พวกเรากำลังเสริมมาเร็วเด็กๆอยู่อยู่ในอันตรายพวกเรา
เฮ้ย นี่หลบหนูเจ้าหนูหลบเจ้าหนูหลบโอ้โหรุ่นพี่รุ่นพี่โดนกันจนล้มไปแล้วรุ่นพี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อย่านะนี่อย่าทำร้ายเด็กนี่แน่นี่แน่
อ๋อ
เฮ้ยบอกว่าอย่าทำร้ายเด็ก เออ เอ้ยอย่าทำร้ายเด็กบอกว่าอย่าทำร้ายเด็กนี่แน่เจ้ากระดูกนี่แน่
นี่แน่
อุ้ยนี่นี่ถึงกับตีเด็กเลยเหรอนี่แน่ เฮ้ย
กำลังเสริมกำลังเสริมมาหรือยัง
โอ้โหล่วงมาหมดเลย
เออตอนนี้มันมีเจ้ากระดูกสองตัวด้วยกันเดี๋ยวจัดการให้เจ้ากระดูกตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อน
นี่นี่
ดูสิมันทำร้ายเด็กด้วยเออต้องต้องพาเด็กน้อยออกไปก่อนแล้ว
ลูกพี่ลูกพี่ออกมาก่อนครับระวังระวัง ไม่ได้การแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง
นี่นายพาพาเด็กคนนี้ออกไปข้างนอกก่อนเออพวกเรามันจะไม่ไหวแล้ว
เจ้ากระดูกตามฉันมานี่ เจ้ากระดูกเจ้ากระดูกโอ้ย เจ้ากระดูกลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมามาทางนี้อย่าไปทำร้ายเด็ก อย่านะนี่แน่เจ้ากระดูกบอกว่าให้ตามมาตามมาดีมากนี่แหละ
พี่
มาตามมาตามฉันมา
นี่นะ
ตามฉันมาตามฉันมา อยู่ตรงนั้นไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวพี่จะล่อเจ้ากระดูกออกมาข้างนอกนี่แน่มาคราวนี้ที่กว้างๆแล้วเอาให้เต็มที่นี่แน่ เฮ้ยยะ เฮ้อ อ่ะ อีกนิดเดียว นี่ตายซะเถอะเจ้ากระดูก มาก่อกวนความสงบสุขในเมืองของฉันได้ยังไงนี่แน่ นี่นี่
ดูดู
นี่
ดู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 
นี่แน่ อย่า เฮ้ย เตะไม่โดน มือมันยาวกว่าเราเดี๋ยวก่อนนะ ตามมาตามมามาทางนี้
นี่ไม่รอดหรอก
เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยแล้วจับได้แล้ว เดี๋ยวพาไปหาลูกพี่ก่อนลูกพี่ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วครับ นี่
พี่พี่จ๋าหนูหนูมาแล้ว
เป็นยังไงมั่งหนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
เหตุการณ์สงบสุขแล้วนะพวกเธอสองคนไม่ต้องกลัวไปนะรู้ไหม
ไม่เป็นไรแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวรู้เปล่า
มันน่ากลัว หนูบอกพี่แล้วก็ไม่เชื่อว่าไม่ให้เข้าไปอ่ะ
ผมขอโทษครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจเข้าไป
วันหลังพวกเราจะไม่เข้าไปอีกแล้วค่ะ
ผมเป็นคนพาน้องเขาเข้าไปเองอะมีข่าวข่าวว่ามีตัวประหลาดอยู่ข้างในผมแค่อยากจะเข้าไปดูผมขอโทษครับ
หนูอยากกลับบ้านนะ
เออพวกเราขอโทษจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจครับคุณตำรวจ ฮะเดี๋ยวมานีนี่คือนี่คือคุณตำรวจคนที่พี่ไปว่าเขาไว้นี่นะทำยังไงดีอะ
ใช่จริงๆด้วยอันพี่ต้องขอโทษเขาแล้วล่ะ
เขาจะโกรธเราหรือเปล่าเนี่ย
หนูว่าไม่รู้อ่ะ
อืม อ๋อเรื่องเมื่อเช้าอ่ะเหรอ ฉันน่ะไม่ถือสาอะไรหรอกเพราะยังไงพวกเธอก็เป็นเด็กเป็นอนาคตของชาติแต่ว่าต่อไปนี้ก็อย่าไปทำเรื่องไม่ดีแบบนั้นกับใครอีกนะรู้ไหม
โอ้ยเด็กคนนี้เหรอพี่เอก
ใช่ พี่เอกก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีพูดยังไง <laughs> วันนี้ก็ได้พูดแล้ว ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะไม่ไปบูลลี่ไปดูถูกใครอีกแล้วครับผม
พวกเราขอโทษจริงๆนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ พี่ต้องให้อภัยพวกผมนะครับ
เอาละจ้ะเด็กๆไม่เป็นไรหรอกนะเรื่องแค่นี้เอง
โห ใจดีจังเลยพี่สาว อืม
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนนี้ก็เช้าแล้วล่ะเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าว่าแต่บ้านของพวกเธออยู่แถวไหนหรอ
อยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมกับน้องกลับเองก็ได้ครับ ไป
กลับเองได้แน่ใจนะ
ได้ครับ ได้ครับ ไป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  เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
แล้วก็อย่ามาเล่นซนแถวนี้อีกล่ะรู้หรือเปล่า
ครับผม ขอบคุณนะครับ
หนูขอบคุณนะคะหนูกับพี่ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
พี่ฝนงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเข้าเวรไม่ทัน
เออใช่พี่ฝนมีเวรตอนเช้าด้วยพี่เอก
ได้ได้ได้ ไปเร็วไป
เฮ้ย
จบแบบดีๆอย่างนี้เออ
เออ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 
เอาใหม่ เอาใหม่ ขอจบใหม่อีกรอบแล้วกันนะ
เอออย่างนี้ทุกที
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed.